เดี๋ยวเราจะมาพามาดูหนอนที่มันเจาะดอกชวนชมนะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ เยอะแยะเยอะแยะนะครับ นี่นะครับที่ทำให้ดอกชวนชมไหม้นะครับ ดอกชวนชมไหม้นะครับ แล้วก็ไม่บานนะครับ มันเข้าไปเจาะ มันเข้าไปฝังไข่ตั้งแต่มันยังเล็กอยู่นะครับ เนาะ พอดูดกินน้ำเลี้ยงเสร็จปั๊บ ดอกชวนชมไม่มีน้ำเลี้ยงก็เกิดการติดเชื้อนะครับ นะ พอติดเชื้อก็ทำให้ดอกเสียนะครับ ดอกหงิกดอกงอแบบนู้นนะครับ เห็นไหม นู่น แบบนี้นะครับ อันนี้เกิดจากหนอนเจาะนะครับ เจาะแล้วไปมันเจาะดอกนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เกิดจากเพลี้ยไฟด้วยนะครับ ที่มาเจาะแล้วก็ดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับ ที่ก้านดอกนะครับ แล้วก็หนอนเจาะดอกนี้มันก็จะเจาะ เจาะแล้วก็จะทิ่มไข่ลงไปนะครับ แล้วก็ฟักเป็นตัวนะครับ ทิ่มไข่ลงไปแล้วไปฟักไข่ในดอกนะครับ เห็นไหม เห็นตัวหนึ่งอยู่บนปลายยอดไหม หนอนขาวๆเล็กๆนะครับ นั่นแหละครับ อันนั้นก็คือหนอนนะครับ เราก็ต้องหายามากำจัดนะครับ ส่วนยานะครับ ก็มีหลายชนิดนะครับ ยาที่กำจัดหนอนพวกนี้นะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ ก็ลองไปค้นหาดูนะครับใน Google นะครับ ยากำจัดหนอนนะครับ หนอนที่เจาะ หนอนเจาะดอกนะครับ มันมีหลายตัวนะครับ นะ ฉีดไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ดื้อยานะครับ พอดื้อยาเราก็ต้องเปลี่ยนตัวใหม่อีกนะครับ นั่นแหละก็ลองดูนะครับ มันมีหลายตัว หนอนเจาะดอกนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าไอ้ยาตัวไหนดีไม่ดีนะครับ เผื่อผมบอกไปแล้ว ท่านใช้ไปมันเกิดอาการดื้อยาแล้วก็บอก โอ้ คุณทองบอก <laughs> บอกไม่ดีเลยนะครับ บอกยาไม่ดีเลยนะครับ ก็อย่างนั้นแหละครับ มันเป็นอย่างนั้นนะ ก็ลองหามา อันนี้ผมใช้ไปหนึ่งตัวนะครับ มันกำลังเมานะครับ ก็ออกมาอย่างนี้นะครับ นะ โอเคนะครับ จากช่อง Bakh Thong channel เด้อนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดนะ กดติดตามให้ด้วยนะครับเนาะ ก็มีเคล็ดลับดีๆก็จะมาฝากกันนะครับ แบบนี้แหละครับ ขอบคุณครับผม เน่าเสียหมดครับ